สารภาพนะครับว่าเป็นความคิดของผมจริงว่า ถ้าคนไทยหรือคนในโลกเนี่ยทยอยมาเต็มใจที่จะมีความสุขมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ผมเองก็จะพลอยได้รับประโยชน์ไปด้วย จะพัฒนาอะไรให้เริ่มต้นที่การพัฒนาคนนึกภาพที่คนเราครับสมัครใจมาพัฒนาตนเอง เรามีแนวทางเรามีเครื่องมือเรามีตัวช่วยหลายรูปแบบในระดับต่างๆที่เหมาะสม ในการพัฒนาคนพัฒนาทีมพัฒนาสิ่งต่างให้ดีขึ้นมันก็ดี ผมก็เลย บอกต่อวิดีโอมาตามลำดับมาแหละแต่รู้สึกว่าวิดีโอเนี่ย ไม่ได้รับการตอบสนองพูดง่ายๆครับ ขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาบอกจุดที่ถ้าคนเรา ไปลองจับจุดดูแล้วทำให้ได้เนี่ย จะมีความสุขมีความสำเร็จและมีชีวิตที่ดีได้ง่ายมากๆ จุดนั้นคืออะไรครับอ่ะขออภัยแล้วกันนะครับจริงๆแล้วอยากให้ญาติไปเจอคำตอบของตัวเองก่อนแต่วิดีโอนี้เนี่ยไม่รอครับ เพราะว่าถ้าญาติไม่อยากฟังเฉลยผม ก็สามารถที่จะ ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขอื่นๆหรือไปคิดเองก็ได้นะครับแต่ก็อยากให้มาฟังกันแหละนะครับอยากให้ฟังจริงผมเริ่มพูดเลยนะครับก็คือเมื่อคนเราจับจุดได้ว่าเราชอบอะไร สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญล้ำค่าสิ่งนี้แหละที่เป็นตัวเลือกของเรา แน่นอนครับสิ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พาไปฝึกเล่นฟุตบอลฝึกเล่นกีฬาหรือฝึกทักษะฝีมือด้านต่างๆก็ได้ หรือจะเกิดจากการที่เราคิดค้นกลั่นกรองเป็นอย่างดีว่าสิ่งนี้แหละสำคัญมีประโยชน์กับเราแล้วเราไปใส่ใจ ทำให้ตัวเราชอบก็ได้มันคืออะไรครับมันคือเด็กคนหนึ่งซึ่ง รู้ตัวเองได้เร็วว่าเราชอบเล่นฟุตบอลนะเราอยากเป็นคุณหมอนะ เราชอบอาชีพค้าขายนะ เราอยากเป็นนักพูดนะ เราอยากเป็นนักปัญญาประดิษฐ์นะ ยิ่งรู้ได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับขอเป็นกำลังใจให้ญาตินะครับ ในการไปเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่และจุดสำคัญสิ่งหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราเจอได้ง่ายก็คือการที่เราถอดถอนตนเอง จากสภาพที่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดด้านลบความกังวลต่างๆสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ แล้วเราหันมาเพิ่มพูนสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองโดยไม่มีเงื่อนไขเป็นพลังดีเป็นความสุขนะครับ โดยที่บางครั้งเนี่ย มันเหมือนหลอกตนเองนะมันเหมือนกับ ผมเองเนี่ยอยากที่จะมีหุ่นที่ดีมี คือคือร่างกายผมเนี่ยอยากให้มันหุ่นดีขึ้น สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ก็คือ ผมจะหยุดก่อนจะดูก่อน ที่จะรู้สึกคิดพูดทำอะไรออกไปโดยเฉพาะ เวลาที่เราจะกิน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมนำมาใช้ก็คือการที่ผมรู้สึกว่าเวลาที่หุ่นผมดีเนี่ยร่างกายผมดีเนี่ย มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างแล้วผมรู้สึกจริงว่าทุกวันนี้เนี่ยผมมีความแบบกระชุ่มกระชวยในชีวิตมีหุ่นมีร่างกายที่ดีคือรู้รู้สึก รู้สึกไปแล้วทั้งที่ ยังมีพุงอยู่บ้างยังมีไขมันสะสมอยู่ในจุดต่างๆอยู่บ้าง อะไรประมาณนั้นนะครับ ทุกท่านครับหลังจากที่ผมทำวิดีโอหมายเลขเจ็ดนะครับผมก็ไปเจอนะครับ วิดีโอหนึ่งโผล่เข้ามาเป็นช่องของ Good Life ชื่อของวิดีโอก็คือห้าสิบประโยคทอง กฎแรงดึงดูด ของอับราฮัม ฮิกนะครับซึ่งข้อที่ที่ผมเห็นแล้วก็โอ้โหทึ่งมากๆก็คือข้อสี่เขาบอกว่าของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะสามารถมอบให้กับผู้อื่นได้ คือความสุขของตัวคุณเอง นึกภาพครับ เราไปกินข้าว แล้วแม่ค้าทำกับข้าวอย่างมีความสุขแม่ค้าเห็นหน้าเราแล้วก็มีความสุข เราเองครับ ก็มีความสุขที่ได้เห็นหน้าแม่ค้าเวลาเรากินข้าวเราก็มีความสุขทุกท่านครับ แม่ค้าจะดีใจไหมท่านจะดีใจไหมอืมมันจริงๆนะครับแล้วความสุขพอมันเป็นพลังดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโอ้โหมันมันยอดเยี่ยมมากๆอีกคำหนึ่งครับ คุณ คือผู้เขียนบทชีวิตของคุณ ด้วยแรงสั่นสะเทือนของคุณเองโอ้โห มันคืออะไรแรงสั่นสะเทือนมันคืออะไรจริงๆแล้ว ทั้งห้าสิบประโยค ผมว่าผมเข้าใจและทำได้ผมไม่ได้ทำได้ตามแบบที่เขาเขียนทั้งหมดเพราะบางคำเนี่ยมันเกิดจากการแปล นะครับผมก็อยากให้ญาติไปดูของ Good Life นะครับผมไม่ไม่ไม่มาอ่านให้ฟังหรอกผมจดมาเลยนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงตนเองจากนั้นหลังจากที่กลั่นกรองมาตามลำดับ มันคือคือการที่ตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเราหยุดก่อนเราดูก่อนเพื่อกลั่นกรองเพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกอะไรไปแล้วเนี่ยบางทีความรู้สึกเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาเราต้องเลือกที่จะรู้สึกให้ดีเวลาที่เราจะมีมุมมองมีการรับรู้มีอารมณ์เราต้องกลั่นกรองให้ดีเวลาที่เราจะคิดจะพูดจะทำอะไรต่อไปเนี่ยออกไปเนี่ยเราต้องกลั่นกรองให้ดีเพราะว่าถ้าถึงขั้นที่เราเราพูดเราทำออกไปแล้วเนี่ย มันมีผลนะบางอย่างเราย้อนกลับไปไม่ได้นะ จากนั้นนะครับอยากให้ญาติเนี่ยลองนึกภาพ ชีวิตของตัวเราเอง การที่บางครั้งเนี่ยเคยได้ยินคำว่า ติดกับดักรายได้ไหมครับมันมีกับดักทางสติปัญญาบางครั้งเราพาชีวิตไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่สร้างสรรค์มันไม่สดชื่นมันขัดใจมันเหนื่อยหรือมันเป็นขาลงเนี่ย การที่เราจะพาชีวิตของเราเองเนี่ยไปสู่สภาพ ดีขาขึ้นดีขึ้นแบบที่เราต้องการ ไปออกแบบได้ได้ได้เองเลยนะครับแต่การที่เราอยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขอยู่กับสิ่งที่ชอบ แน่นอนครับผมไม่ได้บอกว่าให้คนทุกคนเนี่ยออกจากงานออกจากสภาพชีวิตเดิมๆที่เป็นอยู่แต่ผมบอกว่าลองแทรก สิ่งที่เราเห็นว่า มันจะดีอย่างเช่นเรามีความสุขกับการออกกำลังกาย เรามีความสุขกับการ หารายได้พิเศษนะครับเรามีความสุขกับการอาบน้ำ มีความสุขกับการมองโลกในแง่ดีนะครับเราทำได้หมด คือผมจะไม่อธิบายในสิ่งที่ผมได้พูดมาแล้วทั้งหมดนะครับเพราะว่าอะไรครับผมจะเข้าสู่ประเด็นในการที่ผมบอกว่าจะรวมทีม แล้ว พัฒนาอาชีพใหม่ขึ้นมา สำหรับญาติเนี่ยจะเป็นอาชีพใดก็ได้แต่อาชีพที่ผมจะทำเนี่ยผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรยกตัวอย่างครับมีคนที่รู้ว่าอยากเป็นนักฟุตบอลเขาก็จะไปค้นคว้าไปหาวิธีไปหาโอกาส ในการ ไปอยู่ในการเล่นฟุตบอลบ่อยๆ เขามีเวทีเขาเล่นบ่อยๆยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง มันเป็นกฎธรรมชาติครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับผมจะทำอยู่แค่สี่ข้อซึ่งจริงแล้วมันก็คือข้อเดียวหรือสองข้อแค่นั้นเอง จุดแรกของมันก็คือผมจะไปพัฒนาพลังดีอย่างต่อเนื่องมันคืออะไรครับ มันคือความรู้สึกที่ดีมันคือการนึกคิดที่ดีมันคือการกระทำที่ดีมันคือเจตนาพร้อมการแสดงออกที่ดีมันคือ mindset พร้อมการลงมือทำที่ดีมันคือการที่เรารู้ว่าอ๋อสิ่งนี้แหละไม่ดีเรากลั่นกรองหน่อยแล้วสิ่งที่ดีคืออะไรอ๋อสิ่งที่ดีคือการที่เรามีร่างกายและจิตใจที่ดีแล้วสภาพที่มีร่างกายและจิตใจที่ดีเป็นยังไงล่ะไปสัมผัสมันเลย แล้วรู้สึกว่า ร่างกายกับ จิตใจที่ดีเนี่ย มันเป็นแบบนี้แหละบ่อยๆแต่แน่นอนครับในอนาคตผมก็จะสร้างกิจการ ที่คนเราเนี่ยหันมาใส่ใจสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมสร้างตัวช่วยต่างๆมาเสริมการที่พวกเราจะมีทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดียิ่งขึ้น นะครับ การที่เราไปถึงจุดที่มีพลังดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยหัวดีอ่านอะไรก็ออกเราก็จะคิดค้นคิดทำอะไรต่างๆได้ดียิ่งขึ้นได้เองจุดสำคัญก็คือเราอยู่ในเกมเราอยู่กับมันอย่างต่อเนื่อง นะครับเช่นอะไรครับเช่นที่ผมบอกว่าก่อนที่เราจะรู้สึกมีมุมมองการรับรู้มีอารมณ์อะไรเนี่ยผมจะดูให้ดีคิดให้ดีเลือก เลือกเฟ้นให้มันดีนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าทุกวันนี้เนี่ย ผมก็จะมีห้วงเวลาที่ ผมพัฒนาร่างกายและจิตใจให้ดียิ่งขึ้นได้ตลอดสะสางงานให้ดีเริ่มที่จะเก็บเงินนะครับเริ่มที่จะซื้อที่ดินล้อมรั้วนะครับแล้วก็เริ่มที่จะ อย่างการบอกต่อวิดีโอนี้เนี่ยผมก็บอกต่อไปบ้างถ้ากราบขอร้องได้นะครับผมก็จะขอร้องช่วยบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยนะครับ จุดดีของวิดีโอนี้คืออะไรครับคือย่าสามารถหยุดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพื่อไปทำการบ้านเองนะครับคือผมยังจริงใจอยู่เสมอว่าอยากให้ญาติชื่นใจภูมิใจจากการไปค้นพบคำตอบ ด้วยตนเองจากนั้นครับผมได้นึกภาพ ที่พวกเราเนี่ย ได้มาผ่านอุปสรรคต่างๆร่วมกัน แล้ว มาร่วมพัฒนาพลังดีร่วมกัน มาร่วมเรียนรู้ฝึกสร้างอยู่เล่นเสพัฒนา บุญปัญญาบารมีพัฒนากิจกรรมการงานนะครับเป็นเกมชีวิตเป็นละครชีวิตที่ดีของพวกเรากลายเป็นเราที่ดียิ่งขึ้น กลายเป็นเกมของเราที่ดียิ่งขึ้นผมรอรับฟังครับ ทั้งหมดครับจากการที่ผมไปฟังไอ้ช่องกู๊ดไลท์เนี่ยที่เป็นห้าสิบประโยคทองเนี่ย อ๋อ คนเราสมัครใจเองครับ ที่เราจะปล่อยให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต แล้วมันก่อตัวแล้วกลายเป็นชีวิตที่มีความทุกข์มีปัญหาชีวิตคนเราครับ การมีชีวิตที่ดีคือการมีชีวิตที่มีความสุข การที่เรามีชีวิตแบบที่มีความสุขน้อยมีความสุขบ้าง มีความสุขมากมีความสุขต่อเนื่องมีความสุขมีสีสันชีวิตที่หลากหลาย ถ้าผมบอกว่า เราสมัครใจเองที่จะ มีมันที่จะทำให้มันเกิดขึ้นถ้าเราสมัครใจอย่างเช่นผมค้นหามานานแต่อยู่ดีๆครับวิดีโอนี้ ก็โผล่เข้ามา วิดีโอโผล่เข้ามาส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยดูดูหรอกเรื่องพวกนี้นะครับเพราะผมเชื่อมั่น ในการปฏิบัติตามคำสอนสอนของพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าอยู่แล้ว แต่ผมก็เปิดเข้าไปดูแต่พอดูเสร็จปุ๊บอ๋อ เราคิดแบบนั้นจริงๆทั้งหมดครับผมขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทั้ง สิ่งที่เราเห็นภาพของคนที่แบบ ไปฝังหัว ไปถลำลึกในสิ่งที่มันไม่ดีจนมันอยู่ในสมองจนมันอยู่ในพฤติกรรมจนกลายเป็นนิสัยนะครับผมขอบคุณสิ่งไม่ดีที่มาสอนผม ขอบคุณสิ่งดีๆที่ได้รับ ขอบคุณทั้งบทเรียนและโอกาสที่จะได้รับต่อไปในอนาคตจากนั้นครับผมก็จะไม่จุนจ้านไม่ว่าใครเลยนะครับหลังจากนี้แต่ก็จะขอตรงๆขอกับตนเองขอกับ พวกเราผ่านวิดีโอนี้บอกว่าให้บอกต่อวิดีโอให้หน่อยเพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยผมได้บอกไว้แล้วก่อนวิดีโอนี้ จากนั้นครับ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบฉลาดขอด้วยนะอย่างเช่นการที่ ผมทำอยู่ง่ายๆแค่เรื่องเดียวนี้ก็คือการไปถึงพลังดีแล้วสิ่งต่างมันจะเปิดทางให้เองเนี่ย โอ้โหทุกท่านครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่ทำงานนะครับเคยเห็นไหมครับทำงานอย่างมีความสุข ทำงานด้วยจิตว่างนะครับทำงานด้วยจิตเกือบว่างนะครับ ลองไปนึกดูนะครับผมไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยรอได้ครับรอญาติมาเต็มใจยินดีหลังจากนี้ผมก็จะ ฝึกให้ถึงทำให้ถึง เพื่อที่จะได้ มีโอกาสมีเงินมีที่ดินแล้วก็จะได้เริ่มนะครับชุมชนโครงข่ายพลังดีขึ้นมาจริงๆจุดที่ผมใช้คืออะไรครับเข้าจุด ดีได้ง่ายทันทีมันคืออะไรครับโอ้เราจะเพ้อฝันว่าเราต้องมีที่ดินล้อมรั้วไม่ได้เพ้อฝันครับตอนนี้ไปพัฒนาร่างกายและจิตใจให้ดีหลังจากอัดวิดีโอเสร็จผมก็จะ ตัดหน้าตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาลงจากนั้นผมก็จะดูดฝุ่นให้เรียบร้อย บริหารร่างกายให้ดีพร้อมที่จะมีร่างกายและจิตใจที่ดีนะครับอย่างมีงานปุ๊บ สั่งตนเองเลยห่วงนี้แหละจะสะสางงานให้ดีทำให้ได้ก็ทำให้เสร็จเลยนะครับไม่ค้างค้างนะครับชีวิตเป็นอย่างนั้นจริงๆมีโอกาสหาเงินหาเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครให้ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีลองทันทีนะครับเราเลือกได้ครับเราลองได้นะครับ จากนั้นครับเข้าจุดที่ดีได้ง่ายทันทีเลยครับแน่นอนครับผมบอกต่อวิดีโอไปอาจจะมีคนแบบ พูดง่ายๆเยาะเย้ยนะครับเราบอกว่า ไม่ดูด้วยหรืออะไรด้วยแล้วก็ไม่เป็นที่รู้จักผมไม่ได้ว่าฝั่งนู้นนะครับผมก็ขอบคุณทำให้เรารู้ว่า กฎ ไอ้ห้าสิบประโยคทองเนี่ยอ๋อมันเป็นเรื่องจริงมันอยู่ที่ว่า เรานึกถึงอะไรเรานึกถึงด้านดีด้านดีก็จะมาเรามีเจตนาที่ดีพร้อมกับไปลงมือทำแสดงออกจริงๆอย่างต่อเนื่อง แล้วเราปรับสภาพแวดล้อม ให้มันสอดคล้องอ่ะคือเราคิดอยากได้อะไรเราก็ไปทำอย่างนั้นอ่ะทำอย่างต่อเนื่องมันก็จะเป็นพลังดึงดูดเองนะครับที่ผมพูดเนี่ยผมขออภัยนะครับถ้าเกิดว่า จะว่าอะไรไปแต่ผมขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาดู แล้วช่วยบอกต่อให้แล้วหวังว่า แนวคิดประมาณนี้นะครับแนวทางประมาณนี้ จะไปถึงญาติทั่วไทยผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะ พูดได้ดีแค่ไหนคือผมไม่เห็นหน้าตัวเองหรอกว่าตัวเองพูดยังไงนะครับแต่ก็พูดออกมาจาก จากสิ่งที่คิดด้วย พยายามให้กระชับที่สุดด้วยนะครับ แต่การเข้าจุดที่ดีได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งของผมคืออะไรครับก็คือถ้าใครที่เดินเข้ามาบอกว่าดาม เรามาร่วมกันทำทุกวันนี้ผมถึง ไม่ไม่จุ้นจริงนะครับไม่พูดมากไม่ว่าอะไรเลยบางคนไปดูวิดีโอผมก็อยู่ดีๆเขาไม่เคยคุยมาก่อนนะ เขาก็มาแซวว่า อะไรนะ อยากอะไรประมาณว่าถ้าเป็นเรื่องร้ายเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยก็คือประมาณว่า เขาก็ให้มาคุยกับผมคือการมาคุยกับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายมากอะไรประมาณเนี้ยทั้งที่เขาไม่เคยคุยกับผมเลยคุยกับผมน้อยมากแล้วผมก็ ไม่พูดมากด้วยซ้ำไปแต่เขาเข้าใจว่าที่อัดวิดีโอเนี่ยคือคนที่พูดมาก แล้วเขาก็พยายามทำอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่พูดจริงๆแต่พอเราไม่พูดปุ๊บก็จะหาว่าไม่สนใจโลก ไม่สนใจเพื่อนร่วมงานไม่สนใจคนที่ ที่เราต้องดูแลอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ย มันมีทางสว่าง พอเรารู้เราเห็นชัดเจนว่ามันเป็นทางสว่างเราก็จะรู้ได้เองไม่เราไม่ใช่ผมนะครับคือท่านครับ การที่เราไปใส่ใจหน่อยความใส่ใจมีพลังมากยิ่งขึ้นความใส่ใจพิเศษมีพลังมากยิ่งขึ้นเราเลือกได้เนี่ยแล้วเราจะไปเกาะไปทำให้สิ่งที่มันเป็นด้านลบอ่ะเข้ามาอยู่ในตัวเราทำไมแล้วทำไมเราไม่ไปสร้างสรรค์สิ่งที่มันดีให้มันแข็งแกร่งล่ะแล้วทำยังไงครับอ๋อเข้าจุดดีได้ง่ายทันทีแปลว่าถ้าเราเจอใครสักคนที่ไม่ว่าเราบ้าถ้าเราเจอเจอใครสักคนที่จะมาบอกว่าเรามาร่วมทีมกันเรามาร่วมสร้างสรรค์ เรามาเข้าจุดเลยทำทันทีไปหาเงินร่วมกันทันที ไปเคยลึกซึ้งถึงผลร่วมกันไปทำเต็มที่เพื่อ ขยายเพดานหรือขยายขีดจำกัดของพวกเราทันทีอะไรประมาณนั้นโอ้โหมันจริงๆแล้วมันง่ายครับคือ มานั่งมองหน้ากันเฉยๆกับการที่เรามานั่งคุยกันแล้วจดแล้วทำไปเลยเนี่ย แล้วทำอย่างต่อเนื่องมันเหมือนกับคนบอกว่าคบกันแล้วเป็นเพื่อนสนิท แต่มีเพื่อนสนิทหลายคนที่ทำร้ายกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มาอยู่ในเกมร่วมกัน นะครับการที่อยู่ในเกมร่วมกันเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าก้าวไปพร้อมกัน พัฒนาไปพร้อมๆกัน เท่านี้นะครับ จุดหนึ่งที่ผมจะทำบ่อยๆก็คือ ร้ายเนี่ยให้เบาบาง ดี เร่งพลังให้หนักให้ทรงพลังยิ่งขึ้นมันคืออะไรครับ เวลาที่เรามีคนโกรธเราหรือเราโกรธใครหรือเรารู้สึกไม่ดีอะไรทั้งหมดเนี่ย เราเข้าใจว่ามีมันนะแต่เราทำให้มันบางหรือหายไปได้ยิ่งดีแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความสนุกความคึกคัก การที่เรา ตื่นเต้นการที่เราจะไปถึงจุดที่ มีความสุขกับมันมี พลังที่ดีกับมันการที่เราจะก้าวไปสู่การไว้วางใจซึ่งกันและกันได้ดีเนี่ยเราไปเข้าจุดทำเลยการที่เราจะไปสร้าง จักระหมุนวนดีๆพลังหมุนวนดีๆเป็นการสั่นสะเทือนที่ดีให้กับตัวเราเองการที่เราจะไปสร้างแรงสั่นสะเทือนร่วมกัน กลไกการทำงานร่วมกันที่ดีเนี่ยโอ้โหเราไปทำเลยอะไรประมาณนั้นนะครับอันนั้นเป็นภาพที่ เผื่อจะได้เจอมันคือการที่เราเข้าจุดที่ดีได้ง่ายทันทีแต่ถ้าคนมองหน้าเราเราบอกว่าเอ้ย พอไม่คุยก็บอกว่าเราไม่ดูแล แต่พอเราพูดก็บอกว่าเดี๋ยวจะพูดมากเหมือนเหมือนในวิดีโอจริงๆแล้วผมเคยจับเวลานะ ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีผมจะหยุดละจะเข้าประเด็นแล้วก็หยุดทันทีแต่บางคน ก็ยังคิดว่าพูดมากอยู่ซึ่งเขาเรียกว่ามันเกิดจากการที่เขาตีค่าไปเอง เขาตีค่าไปเองว่าอย่างนี้คือจะต้องพูดมากแต่ในความเป็นจริงคืออะไรครับ ผมไม่ได้พูดมากหรอกผมอยากฟังมาก อยากฟังคำตอบที่ใช่จริงๆของคน ก็ หรือว่า เป็นไปได้ไหมครับ ที่คนเราเนี่ย จะไม่ได้ไปถึงจุดที่มีความสุขมากๆมีแรงสั่นสะเทือนอย่างมาก เป็นคำตอบที่ใช่จริงๆพี่เข้าใจไหมคำตอบที่ใช่จริงๆก็ ก็ลองไปคิดดูแต่ถามว่าคำตอบที่ใช่จริงๆจะจะมีได้ยังไง มันเกิดจากการทำการบ้านครับ เกิดจากการที่เราลด อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัจจัยพลังงานด้านลบอะ แล้วใส่ใจอยู่กับพลังบวกไปสักระยะหนึ่ง แล้วเราก็จะรู้ได้เองมันเหมือนกับทุกวันนี้เนี่ยที่บอกว่าเข้าจุดดีได้ง่ายทันที ร้ายเบาบางดีเร่งให้หนัก ให้มีความทรงพลังนะครับ ทำให้กายใจดีสภาพดีปัจจัยพร้อม ปัจจัยเสริมพร้อมนะครับ สะสางโดยเร็วโดยเข้าหลักของยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งพอแค่นี้ครับ วันนี้ครับก็ ถ้าผมพูดอะไรที่มันกระทบหรือไม่ดีเนี่ยผมขออภัยด้วย ยืนยันว่าอยากให้บอกต่ออยากให้ดูวิดีโออื่นๆประกอบด้วย นะครับ เพื่ออะไรครับ ยืนยันครับว่าขอพึ่งพา การลดข้อเสียเพิ่มข้อดีการไปถึง พลังดีการไปถึงความสุข การไปถึงแรงสั่นสะเทือนที่ดีการที่คนเราอ่ะอย่างนี้ก็บอกว่าการที่เรา มาอยู่กับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรามีความสุขให้มันนานๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเกิด แรงสั่นสะเทือนขึ้นมาเองอะไรประมาณนั้นนะครับคือผมอ่านให้ฟังไม่ได้เพราะผมคัดลอกถึง หมายเลขยี่สิบสาม แต่ฟังอ่ะฟังจนครบแล้วก็เขียนแบบเคลียร์ๆครบแล้วนะครับ อยากให้ญาติวางใจครับ วางใจว่าการบอกต่อวิดีโอนี้เนี่ย มัน ไม่น่าจะมีโทษอะไรนะครับ แล้ว การที่คนเราจับจุดได้เองเนี่ยผมยังยืนยันตามนั้นไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมเองก็ไม่เชื่อห้าสิบประโยคทองเสียทั้งหมด เอามาประยุกต์ใช้ จนกลายเป็นว่าอ๋อ มันคือการที่เราเนี่ยตอนนี้เนี่ย เราสามารถเลือก หนึ่งเลือกในสิ่งที่มันดี สองเลือกในสิ่งที่มันดีแล้วมันมีชีวิตชีวามันขับเคลื่อนมันก้าวหน้าต่อไป แต่เราจะไม่ทำในสิ่งที่ ไม่ดี ประมาณนั้นนะครับไม่ใช่การบังคับให้เคร่งเครียดอะไรนะครับคือผมเองไม่ใช่คนดีหรอกนะครับยังลุ่มหลงมัวเมานะครับยังมีอุปทานนะครับ ยัง กินกามนะครับเงินอำนาจนี่ผมไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเกียรติเนี่ย เกียรติเกียรติยศอ่ะไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่กินกามยังติด โลภโกรธโกรธน้อยหลงเยอะนะครับ กิเลส มี มัวมึนๆงงๆนะครับกิเลสตัณหาเยอะ ราคะเยอะมาก อุปทานเยอะมากนะครับไม่ใช่คนดีครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือจริงใจครับ แล้วก็ จุดที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การจริงใจไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับการจริงใจใช่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดจุดสำคัญที่สุดก็คือ การที่เรารู้ชัดเจน แล้วไปเข้าจุดดีทันทีเลือกเข้าจุดที่ดีได้ง่ายไม่ใช่อยู่ดีคือผมไม่ใช่ไปบอกว่าทุกคนมาฟังวิดีโอผมนะอยากให้ฟังนะมันเหมือนกับเฮ้ยคุณ คือคือมนุษย์ <laughs> ผมเข้าใจแหละทุกวันนี้ก็เลยปลีกตัวแต่พอปลีกตัวเสร็จปุ๊บก็โดนว่าอีกนะครับก็ ว่ากันตามนั้นนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ ท่านจะกรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ให้ผมก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับคือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือเวลาที่เราไปถึงเนี่ยคือมันถึงจริงๆโดยเฉพาะถึงแรงสั่นสะเทือนน่ะก็คือไอ้คำว่าสั่นสะเทือนเนี่ย ถ้ามันมันไม่ถึงมันก็ไม่ถึงจริงๆนะครับมันก็จะอยู่อยู่ มันไม่อยากไม่ไม่อยากพูดแบ่งแบ่งแบ่งแยกว่ามันเป็นเป็นระดับระดับจิตหรืออะไรพวกนั้นนะครับแต่ทั้งหมดไม่ได้บอกว่าคนที่ไปถึงแล้วเป็นคนที่สุดยอดคือคนที่ไปถึงเพราะว่าอยู่นานมันเหมือนกับคนไปนั่งสมาธิให้แบบร่างกายผ่อนคลายสบายมีจิตละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น เป็นคนที่สุดยอดไม่ใช่คือคนนั้นอ่ะเป็นเพราะว่าไปทำอยู่นาน วางอะไรที่มันไม่ดีแล้วไปทำอยู่นานมันเหมือนกับการที่คนเราจะ ติดการเป็นคนโกรธเป็นคนพูดไม่เพราะเป็นคนคดโกงหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าเคยทำอยู่นานจนเคยชินไปนะครับก็ ว่ากันไปนะครับก็ สิ่งที่ ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปก็คือ อยากไปอยู่ร่วมกับคนที่มาบอกคำตอบที่ใช่แล้วเรามาพัฒนาคำตอบที่ใช่ไปด้วยกันจริงๆเพราะว่ามันดีได้ง่ายกว่า แล้ว นะครับก็คือไม่อยากโดนทำร้ายด้วย นะครับไม่อยากที่จะอยู่ดีก็โดนหาว่าบ้ามันเจ็บนะเวลาโดนหาว่าบ้าเนี่ยหรือมองว่าเราเป็นคนพูดมากทั้งที่เราไม่ได้พูดมากเลยอะไรประมาณนี้ แต่ทั้งหมดครับมันคือการวางวางผ่านวิดีโอนี้ เพื่อที่จะไปเริ่มทำจริงๆคือในตอนนี้แหละ ไม่ใช่ว่าไปรออนาคตที่จะทำได้แล้วทำมันคือตอนนี้ที่เราจะแบบ เราเตือนตนเองอะอย่างเย็นวันนี้เนี่ย ที่แรกกะว่าจะทานข้าวเพราะว่ามันมีกับข้าวมามีคนทำให้นะครับแต่หลังจากนี้ก็รู้สึกว่าอืมเก็บใส่ช่องฟิตไว้ก่อนเลย คือต้องลดต้องลดแคลอรี่ที่มันเข้าไปที่ร่างกายนะครับ เลือกทานอาหารเฉพาะ ที่มันจะเป็นสารอาหารที่จำเป็นจริงๆมันคือตอนนี้ครับ มันคือตอนนี้ที่เรามีความสุขแต่ภาพของมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ภาพของมันจะเป็นประเภทที่คนเนี่ย มามีความสุขร่วมกันคือความสุขที่มันมันเจือกันมันจะเป็นชุมชนพลังดี มันจะกลายเป็นโครงข่ายพลังดีในอนาคต มันจะเป็นลักษณะที่ ที่บอกว่าเราจะมาคุยกันเอ้ยสิ่งนี้แหละไม่ดี เออมันเป็นยังไงล่ะมันไม่ดีแล้วคัดสรรสิ่งที่ดีจากนั้นเนี่ยเราเห็นภาพสิ่งดีๆร่วมกันเรารู้สึกร่วมกันว่า สิ่งดีๆแบบนั้นถ้าเกิดขึ้นมันก็ดีสิจากนั้นรู้สึกไปอีกว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันได้เกิดขึ้นกับพวกเรากันเองไปแล้วอ่ะ คือมันจะไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวไงแล้วมันจะเป็นลักษณะลักษณะที่ว่ามัน continuous มันต่อเนื่องอ่ะพี่เข้าใจใช่ไหม มันต่อเนื่องไปอ่ะเพราะว่าอะไรครับอย่างเช่นถ้าผมเพ้อฝันอย่างเงี้ยอาจจะมีใครสักคนมาบอกว่าดามอ้วนนะน่าเกลียดจังเลย ดามอะไรอ่ะหรือบางทีเขาเขาไม่ได้พูดด้วยซ้ำไปแต่เขามองเราแล้วเขาด้อยค่าเราไปโอ้ดามคนเนี้ยเคยเป็นคนบ้าที่ทำวิดีโอแล้วไม่มีใครดูมันยังทำอยู่อีก อุ้ยดามเนี่ยเป็นคนคิดนอกถ้าพูดแบบพูดคำชมคือคิดนอกกรอบแต่ถ้าพูดแบบว่า ใจจริงของเขาคือเรา เรามาผิดทางเราไม่ใช่อะไรประมาณนั้นน่ะที่ใช่คือแบบของเขาอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง ผมก็เลยมองว่า ก็สิ่งที่เราพบเนี่ยมันดีจริงๆนะคือพอมันเป็นชุมชนโครงข่ายพลังดีพอพลังดีมันมันก่อตัวในหมู่พวกเราเนี่ยนอกจากมันเป็นพลังพลังดีดึงดูดที่จะดึงดูดคุณค่าสิ่งดีๆสายพันธุ์ที่ดีดึงดูดคนดีเข้ามาแล้วเนี่ย มันยังเป็นพลังขับเคลื่อนที่เราจะ สะสางทำงานมันคืออะไรครับมันคือการที่เราไปพัฒนาสินค้าและบริการของเรามันคือการที่เราเนี่ยออกแบบสภาพความเป็นอยู่ของเราให้ดีมันคือการที่เราสัมผัสกันมองหน้ากันแล้วเรามีความสุขอ่ะ มันคือรสชาติของชีวิตที่ดีกว่า แต่ มันจะไม่เจอถ้าเกิดว่าเราไม่ไปกลั่นกรองแล้วก็ไปรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ นะครับ อย่างในในในไอเกี่ยวกับจิตวิทยาก็จะบอกว่ารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ แต่ขั้นตอนของมันมันมีขั้นตอนของมันอยู่เราก็จะรู้สึกว่าจิตวิทยามันหลอกแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หลอกเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ดีๆก็รู้สึกขึ้นมาจริงๆว่ามันผมหุ่นดีผมจะมีอายุยืนยาวผมจะได้รับโชคดีมาแต่หลังจากที่ผมคิดมาแล้วว่าวิธีการที่มันจะได้มาเนี่ย คืออะไรบ้างซึ่งวิธีการทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในวิดีโอก่อนหน้า อีกหลายๆชุดนะครับก็ยืนยันแล้วก็วางใจได้แล้ว หวังว่าทั้งหมดเนี่ย ย่าจะไม่มองว่ามันเป็นคำโอ้อวดเพราะว่าอะไรครับ เรายังสามารถที่จะ สร้างเครื่องมือสร้างองค์ความรู้ สร้างสถานที่ฝึกหัดสร้างปัจจัยไปช่วยญาติให้ญาติเนี่ยที่สนใจมาแปรสภาพจากเดิมๆที่เป็นอยู่จนกลายเป็นคนที่มีทักษะมีฝีมือมีนิสัยมีความพร้อม ที่จะมีความสุขในชีวิตด้านต่างๆกราบขออภัยนะครับที่วิดีโอนี้มันเป็นมีส่วนที่คล้ายๆกับวิจารณ์ด้วย คล้ายๆกับ โอ้อวดตนเองด้วยว่าตัวเองไปถึงแล้วจริงๆซึ่งมันจะก็จะทำให้ให้บางคนเนี่ยเกิดความรู้สึกหมั่นไส้ไปในทีแต่อยากให้ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปว่าอ๋อ ก็ดีแล้วนี่ที่มันดีมันเหมือนกับ คือคือมีคนแบบประสบความสำเร็จรวยมากๆเป็นผู้นำใหญ่โตเลย ก็เป็นผู้นำไปสิแต่ถ้าเป็นพี่น้องตนเอง ได้มากกว่าดีกว่าเกิดความรู้สึกอิจฉาขึ้นมาถ้าเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเป็นหัวหน้าหน่วยงานปุ๊บ เกลียดแล้วอิจฉาแล้วมองในแง่ไม่ดีแล้ว แต่คนอื่นๆเขาประสบความสำเร็จเทียบชั้นกับหัวหน้าหน่วยงานเล็กๆนั้นน่ะโอ้โห ใหญ่โตเยอะเลย ไม่ไปอิจฉาเขา ความอิจฉามันก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งด้านลบเหมือนกันก็กราบขออภัยทั้งหมดนะครับได้โปรดให้อภัยละเว้นโทษผมด้วย ผมเองเนี่ยก็ทำวิดีโอที่คนไม่บอกต่อแนะนำมาก็ก็เยอะแล้วนะครับ <laughs> ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือใจอ่ะมันใจจริงว่าถ้าคนเราทิ้งทิ้งด้านที่ไม่ไม่ดีซะมาอยู่ด้านดีให้มันนานๆเดี๋ยวด้านดีมันงอกงามเองนี่คือสรุปง่ายๆเลยครับขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ